พุทธศาสนสุภาษิต สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะน้องๆ วันนี้เรายังคงมีเรื่องราวที่น่ารู้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนการทำจิตให้บริสุทธิ์ที่เราได้เรียนกันในครั้งที่แล้วกันก่อน น้องๆ คะ เมื่อเรามีสติที่ดีคอยควบคุมจิตใจ ก็จะทำให้เราเกิดสมาธิและเกิดปัญญา ทำให้เราไม่ประมาท รู้จักคิดก่อนพูด ก่อนทำ เวลาที่เราเรียนหนังสือ เราก็จะเรียนดีขึ้น เพราะมีสมาธิอยู่กับการเรียน จะทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เรียนมากขึ้น มีสติในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิต น้องๆรู้จักกันไหมคะ พุทธศาสนสุภาษิตก็เป็นข้อคิดดีๆ ที่เราจะนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ตอนเย็น เพลินนั่งดูโทรทัศน์กับคุณยาย วันนี้มีข่าวการมอบรางวัลให้กับลูก
กตัญญูกตเวที
โดยคนที่ได้รางวัลในวันนี้ มีชื่อของเด็กหญิงวันลีอยู่หนึ่งในนั้นด้วย
เด็กคนนี้กตัญญูจริงๆนะ เหมาะสมแล้วที่จะได้รับรางวัล
คนนี้เขากตัญญูยังไงคะ
เด็กคนนี้ย่าเคยอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์จ้ะ วันลีเรียนอยู่ชั้นป.5 เป็นเด็กที่นิสัยดีนะ แล้วก็เรียนเก่งด้วย มาโรงเรียนเช้าเสมอ แต่ว่าไม่นาน วันลีก็มาโรงเรียนสายบ่อยๆ
ทำไมล่ะคะคุณย่า
ก็เพราะว่าแม่ของวันลีป่วย และยายก็ตาบอดอีก วันลีจึงต้องดูแลแม่กับยายด้วยตนเองนะ เธอต้องตื่นแต่เช้า หุงข้าว และป้อนอาหารให้แม่กับยายกินจ้า
จริงเหรอคะ เก่งจังเลย
และในช่วงพักกลางวันนะ ทุกคนก็จะไม่เห็นวันลีนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆเลย คุณครูจึงสงสัยว่าทำไม วันลีหายไป ไม่กินข้าวกับเพื่อนๆทุกวัน จึงได้ตามวันลีไปดูที่บ้าน
แล้วยังไงต่อคะคุณย่า
คุณครูก็เลยรู้ความจริงว่าที่วันลีหายตัวไปทุกกลางวันก็เพราะว่าต้องวิ่งระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร กลับบ้านไปป้อนข้าว ป้อนน้ำให้แม่และยายทุกวัน พอตอนบ่ายก็วิ่งกลับไปที่โรงเรียนเพื่อไปเรียนหนังสือต่อจ้า เรียกได้ว่าเป็นคนดีที่กตัญญูมากเลยนะ อายุแค่นี้แต่ต้องดูแลแม่และยาย นับว่าเป็นเด็กที่เก่งมากจริงๆ
ที่วันลีเป็นคนดี เพราะวันลีกตัญญูกับแม่และยายใช่หรือเปล่าคะ
ใช่จะเพลิน เรื่องของวันลีก็เหมือนกับพุทธศาสนสุภาษิตหนึ่งที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี เพลินรู้ความหมายไหมลูก
ไม่ทราบค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
พุทธศาสนสุภาษิตนี้หมายความว่า คนที่กตัญญูนะ คือคนที่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ สิ่งใดที่เราสามารถตอบแทนได้ เราก็ควรทำ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนดีปฏิบัติกันนะ เพลินต้องจำไว้นะลูก และคนที่กตัญญูก็จะเป็นที่รักของคนอื่น เหมือนวันลีที่ได้รับรางวัลนี้ไงจ๊ะ
ค่ะคุณย่า หนูจะจำไว้ หนูอยากเป็นเด็กดีเหมือนวันลีจังค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ เรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าเราจะทำอะไรได้อีกบ้าง เพื่อที่เราจะได้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ก่อนอื่นนะเพลิน เพลินจะต้องตอบแทนผู้มีพระคุณที่สุดของเพลินก่อน คนคนนั้นก็คือ พ่อแม่ของเราเอง เหมือนกับพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเป็นพรหมของลูก ก็หมายถึง พ่อแม่คือคนที่ดีที่สุดของลูกนะ เพราะเป็นผู้ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูก โดยให้ความรักและให้ความช่วยเหลือลูกเสมอ ดังนั้น หนูก็ต้องเป็นเด็กดีนะ ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังที่พ่อแม่สอน แค่นี้ เพลินก็จะเป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่แล้วจ้า
ค่ะคุณย่า หนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ดีมากจ้ะหลาน
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ข้อ 1 2 4 เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องค่ะ ข้อ 1 วันลีถือเป็นเด็กที่มีความ
ตัญญูกตเวที
เพราะวันลีได้ดูแลผู้มีพระคุณคือแม่และยาย ข้อ 2 ความกตัญญูเป็นสิ่งที่เด็กดีต้องปฏิบัติ เพราะความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี เมื่อเราอยากจะเป็นเด็กดี เราก็ต้องรู้จักตอบแทนผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ข้อ 4 คุณครูคือผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เพราะคุณครูช่วยสั่งสอนให้เราเป็นคนดี และช่วยสอนให้เรามีความรู้ค่ะ ข้อ 3 เป็นข้อความที่ผิดค่ะ ข้อ 3 นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา หมายถึง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่เป็นพรหมของบุตรนะคะ น้องๆ คะ เราได้เรียนรู้พุทธศาสนสุภาษิตที่น่านำไปเป็นแบบอย่างแล้ว น้องๆ ก็ควรจะปฏิบัติตามนะคะ การที่เรากตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะพ่อแม่ของเรา หรือผู้มีพระคุณคนอื่นๆ ล้วนเป็นสิ่งที่เราควรทำ เราจะได้เป็นคนดีของสังคม และเป็นที่รักใคร่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ